เอาวันนี้วันแม่นะที่ 12 สิงหาคมนะครับ 2567 นะ วันนี้โยก็มีของมาให้แม่นะ เป็น AirTag นะโยกับน้องสาวนะ กับน้องมิ้งก็มี AirTag มาให้นะ เป็นแบบตัวเชื่อมสายใยนะ เพราะว่ามันจะเห็นกันทุกที่ทั่วโลกเลยนะ <laughs> ไว้แม่ไปติดกับอะไรก็ได้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้นะ อันนี้เป็นบทเพลงนะ เพราะปกติร้องตั้งแต่เด็กแล้ว อันนี้ก็มาร้องตอนโตบ้างนะ เป็นเพลงค่าน้ำนมนะ แต่เดี๋ยวจะร้องเป็นทำนองเสนาะเลย <laughs> นะ ร้องเพลงนะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าหวงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่เราเฝ้าโอระเหกล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเหไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอ้แม่ถนอม แม่ผายผอมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอ้เล็กจนใหญ่ นี่แหละหนาอะไรมิใช่ใหญ่หนาเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังผืนฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนพากเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ก็สวัสดีวันแม่ครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญ